มาสายทำไงดี ทำเป็นป่วยดิ
วินัย คุณมาสายอีกแล้วนะ เอาเป็นอะไร เฮ้ย วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จอง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า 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 มาสายทำไงดี ทำเป็นป่วยดิ
วินัย คุณมาสายอีกแล้วนะ เอาเป็นอะไร เฮ้ย วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จอง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า เก้า